สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Driving Drift ช่องของคนรักรถที่เต็มไปด้วยความหลงใหลในยนตรกรรมและการขับขี่ ทุกคลิปที่นี่จะพาคุณไปเจาะลึกรถรุ่นใหม่ล่าสุด รีวิวครบทุกแง่มุมตั้งแต่ดีไซน์สมรรถนะเทคโนโลยีและความคุ้มค่าเพื่อให้คุณตัดสินใจได้ง่ายขึ้น และวันนี้เราขอพาคุณไปรู้จักกับรถ SUV ขนาดกลางที่กำลังเป็นที่พูดถึงในวงการรถยนต์นั่นคือ Isuzu mu-X รุ่นปี สองพันยี่สิบหก รถที่ผสมผสานความแข็งแกร่งความหรูหราและเทคโนโลยีล้ำสมัยไว้อย่างลงตัว เริ่มต้นด้วยดีไซน์ภายนอกที่มีความเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนใน Isuzu mu-X สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่นี้ได้รับการออกแบบให้ดูพรีเมียมมากขึ้น กระจังหน้าขนาดใหญ่ดีไซน์ใหม่ตกแต่งด้วยเส้นสายโครเมียมให้ความรู้สึกทันสมัยและทรงพลัง ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี Matrix เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่กลางคืนด้วยแสงที่คมชัดและปรับมุมองศาได้อัตโนมัติตามทิศทางของพวงมาลัย กันชนหน้าและฝากระโปรงปรับทรงให้ดูดุดันแต่ยังเน้นความเรียบหรูลงตัวกับเส้นสายของตัวรถ ด้านข้างใช้ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาด ยี่สิบ นิ้วให้ความมั่นใจในทุกสภาพถนน พร้อมคิ้วกันกระแทกและเส้นโครเมียมที่ขอบกระจก เพิ่มลูกเล่นความหรูหราในแบบ SUV ระดับพรีเมียม ด้านท้ายของรถมีการออกแบบใหม่ทั้งหมดด้วยไฟท้ายแบบ แอล อี ดี ลายกราฟิกใหม่รูปตัว L ให้ความโดดเด่นไม่เหมือนใครไฟเบรกและไฟเลี้ยวแบบไดนามิกเพิ่มทั้งความสวยงามและความปลอดภัยในการใช้งาน สปอยเลอร์ท้ายและกันชนหลังเสริมความสปอร์ต ระบบเปิดฝากระโปรงท้ายแบบไฟฟ้าพร้อมระบบแฮนด์ฟรีตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ยุคใหม่ที่เน้นความสะดวก เมื่อเข้าสู่ห้องโดยสารสิ่งแรกที่สัมผัสได้คือความเงียบ ความกว้างขวางและคุณภาพของวัสดุที่ยกระดับขึ้นจากรุ่นก่อนอย่างเห็นได้ชัด เบาะหนังแท้เดินตะเข็บแบบ diamond cut ดูหรูหราและสบายทุกการนั่งใช้งาน ตำแหน่งเบาะคนขับสามารถปรับไฟฟ้าได้ แปด ทิศทางพร้อมระบบดันหลังอัตโนมัติ ส่วนเบาะแถว สอง และ สาม ออกแบบให้พับเก็บง่ายและรองรับการใช้งานได้หลากหลายสถานการณ์ ระบบแอร์แยกอุณหภูมิซ้ายขวาพร้อมช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารทุกแถวรับประกันความเย็นทั่วถึงแม้เดินทางไกล หน้าจอแสดงผลกลางขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วระบบสัมผัสรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายเชื่อมต่อง่ายไม่มีสายเกะกะ ระบบเสียงจาก Bose พร้อมลำโพง สิบสอง ตำแหน่งรอบคันให้เสียงคมชัดทุกย่านเสียง ระบบควบคุมการทำงานของรถผ่านจอแบบดิจิตอลทั้งมาตรวัดความเร็วอุณหภูมิรอบเครื่องยนต์และการแสดงผลการทำงานของระบบความปลอดภัยครบถ้วน มาพร้อมระบบ Ambient Light ปรับสีได้หลากหลายสร้างบรรยากาศตามอารมณ์การขับขี่ ในด้านสมรรถนะ Isuzu mu-X สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล สามจุดศูนย์ ลิตร รหัส สี่ เจ เจ สาม ที ซี เอ็กซ์ ให้กำลังสูงสุด สองร้อยสิบ แรงม้าแรงบิดสูงสุด ห้าร้อย นิวตันเมตร รองรับการเร่งแซงและการบรรทุกได้สบาย ระบบเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดจูนใหม่ให้ความลื่นไหลและตอบสนองได้ไวขึ้น อีกหนึ่งทางเลือกคือเครื่องยนต์ดีเซล หนึ่งจุดเก้า ลิตร อาร์ แซด ซี อี ที่เน้นความประหยัดน้ำมันและเหมาะกับการใช้งานในเมืองหรือคนที่เดินทางไกลบ่อย ด้วยอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงที่อยู่ในระดับดีเยี่ยม พร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบอัตโนมัติ Intelligent ซี ดับเบิลยู ดี ที่เปลี่ยนโหมดการขับขี่ได้ตามสภาพถนนทั้ง Normal Snow Mud และ Rock เพิ่มความสามารถในการลุยแบบมั่นใจ ช่วงล่างของ mu-X สองพันยี่สิบหก ถูกปรับจูนใหม่โดยใช้โช้คอัพแบบมัลติวาล์วให้ความนุ่มนวลแต่ยังคงการยึดเกาะถนนอย่างมั่นใจในทางโค้งและทางขรุขระ ระบบกันสะเทือนหน้าแบบอิสระปีกระหนกคู่และด้านหลังแบบ ห้า ลิงก์ช่วยลดแรงกระแทกขณะขับผ่านถนนไม่เรียบ ระบบเบรกแบบดิสสี่ล้อพร้อมระบบป้องกันล้อล็อก เอ บี เอส และระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี เสริมความมั่นใจในการเบรกทุกสถานการณ์ ในส่วนของระบบความปลอดภัย Isuzu mu-X สองพันยี่สิบหก มากับแพลตฟอร์ม Isuzu Safety Sense Generation ใหม่ที่ครอบคลุมทั้งระบบป้องกันและช่วยเหลือผู้ขับขี่ ได้แก่ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันพร้อมฟังก์ชันหยุดนิ่ง ระบบเตือนและเบรกอัตโนมัติเมื่อมีสิ่งกีดขวาง ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบแจ้งเตือนมุมอับสายตาระบบแจ้งเตือนเมื่อมีรถตัดผ่านด้านหลัง ระบบช่วยจอดอัตโนมัติและกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาความคมชัดสูงแสดงภาพแบบ สาม มิติผ่านหน้าจอเพื่อให้จอดรถหรือเคลื่อนที่ในพื้นที่แคบได้อย่างแม่นยำ ระบบความปลอดภัยแบบเชิงรุกยังมีระบบควบคุมความเสถียร วี เอส ซี ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันและระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางชัน เพิ่มความมั่นใจเมื่อขับขี่บนภูเขาหรือทางลาดเอียง การตรวจสอบแรงดันลมยาง ที พี เอ็ม เอส ช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถควบคุมและตรวจสอบสถานะของยางได้ตลอดเวลาเพื่อความปลอดภัยในการเดินทาง ภายในยังมาพร้อมระบบเชื่อมต่อ Isuzu Connect ที่สามารถควบคุมการทำงานของรถผ่านแอปพลิเคชันสมาร์ทโฟน เช่นการสตาร์ทรถจากระยะไกลการตั้งค่าระบบแอร์การตรวจสอบตำแหน่งรถแจ้งเตือนสถานะความผิดปกติของรถและการนัดหมายเข้าศูนย์บริการแบบออนไลน์ ด้านประสบการณ์ขับขี่จริง mu-X รุ่นใหม่นี้ให้ความรู้สึกมั่นใจตั้งแต่จับพวงมาลัยครั้งแรก พวงมาลัยไฟฟ้าให้แรงต้านที่เหมาะสมกับความเร็ว มั่นใจขณะเข้าโค้งไม่มีอาการโคลงในช่วงความเร็วสูง ห้องโดยสารเงียบแม้ใช้ความเร็วบนทางด่วน เสียงลมหรือเสียงยางรบกวนถูกลดลงไปมาก ขับขี่ในเมืองคล่องตัวและตอบสนองได้ดีไม่แพ้รถยนต์นั่งทั่วไป ส่วนการเดินทางไกลก็รองรับได้สบายไม่ว่าจะเป็นพื้นที่สัมภาระหรือความนุ่มของเบาะโดยสาร ความโดดเด่นอีกอย่างหนึ่งคือการเลือกใช้วัสดุและการเก็บรายละเอียดภายในห้องโดยสารที่ใส่ใจผู้ใช้งานอย่างแท้จริง ตั้งแต่การออกแบบคอนโซลกลางให้ใช้งานง่าย หน้าจอไม่สะท้อนแสงช่องเก็บของกระจายทั่วห้องโดยสาร พื้นที่วางขาและศีรษะเหลือเฟือทั้ง สาม แถว เบาะแถวที่ สาม สามารถเข้าออกได้สะดวกแม้เป็นผู้ใหญ่ และยังมีช่องเสียบ ยู เอส บี ทุกตำแหน่งที่นั่งเพื่อรองรับไลฟ์สไตล์ที่ต้องการการเชื่อมต่อแบบต่อเนื่อง หากเปรียบเทียบกับคู่แข่งในกลุ่มเดียวกัน เช่น Toyota Fortuner Mitsubishi Pajero Sport หรือ Ford Everest จะเห็นว่า Isuzu mu-X สองพันยี่สิบหก มีจุดเด่นที่สมดุลที่สุดระหว่างสมรรถนะ ความประหยัดเทคโนโลยีและความหรูหราในราคาที่จับต้องได้ ความน่าเชื่อถือในเรื่องเครื่องยนต์ดีเซลจาก Isuzu ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลสำคัญที่ทำให้รุ่นนี้น่าสนใจเป็นพิเศษ ไม่ว่าจะใช้ในชีวิตประจำวันหรือการเดินทางระยะไกล สุดท้ายนี้ Isuzu mu-X สองพันยี่สิบหก ไม่ได้เป็นเพียง SUV ธรรมดาแต่เป็นรถครอบครัวที่พร้อมตอบโจทย์ทุกการเดินทางทั้งในเมืองและนอกเมือง การออกแบบที่ดูดีสมรรถนะที่เหนือชั้นความปลอดภัยรอบด้าน และความสะดวกสบายที่พัฒนาไปอีกขั้นทำให้มันกลายเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่โดดเด่นในปีนี้อย่างไม่ต้องสงสัย อย่าลืมกดติดตาม Driving Drift เพื่ออัปเดตทุกรีวิวรถยนต์ใหม่ ไม่พลาดคลิปทดสอบการขับขี่จริง และเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ